พวกเราชาวทช ได้ร่วมกันในการปฏิบัติอยู่เวรยาม อำนวยความสะดวกให้
เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบท และก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุก ทำความเคารพท่านประธาน ทั้งหมดตรง เหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2563 ต่อท่านประธาน
ได้มีมาตรการอำนวยความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา และช่วงหลังความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ภายใต้ข้อความรณรงค์ใส่ใจยกกำลังสามทางหลวงชนบทพุทธไธสงประโคนชัยหนองกี่ พร้อมทั้งข้าราชการ
นะตรงๆตึงๆด้วยนะครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณ
ให้ทางอำเภอไหม มี ครับยังไงรบกวนเขาจะเริ่มสรุป ได้ในพื้นที่ครับ แต่ยังไงก็ดีเนี่ยถ้าเราพบเห็น เป็นไปได้ก็ให้ข้อมูลทางพื้นที่ให้พอน้ำแข็งซื้อให้พอกินที่บ้านครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเจอคือจักรยานยนต์ ขับมาตอนคืนแล้ว จุดเสี่ยงเนี่ยเราจะมีหน่วยลาดตระเวนสังเกตการณ์เนี่ยตลอด
เป็นทางหลวงชนบท
24 ชั่วโมงจุดเสี่ยงเนี่ยเราจะมีการตั้งกรวยแล้วก็ในเวลากลางคืนจะมีสัญญาณไฟแวบนะครับคอยดูคอยช่วยให้นำทางให้มีความปลอดภัยนะครับ
ส่วนจุดที่มีการก่อสร้างในช่วงนี้เราจะมีการให้หยุด
อ๋อสำหรับจุดการก่อสร้างเนี่ยเราดำเนินการกลบหลุมบ่อตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าช่วงเทศกาลตั้งแต่ 15 พฤศจิกาถึง 25 ธันวา ในช่วงนี้เราจะหยุดการก่อสร้างแต่ว่าเราจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกไฟแวบเตือนภัยอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วแต่ช่องทางในการเดินรถสามารถไปได้ตามปกติครับ
อยากให้
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปและกลับในช่วงเทศกาลนะครับอยากจะฝากก็คือ 1 เตรียมตัวเองก็คือพักผ่อนให้เต็มพอ 2 ก็คือเตรียมความพร้อมของยานพาหนะ 3 ศึกษาเส้นทางในการเดินทางให้ดี นะครับ แล้วก็ขอให้เดินทางใช้รถยานด้วยวินัยจราจรที่ดี อย่าประมาทนะครับ แล้วก็เดินทางไปกับด้วยความปลอดภัยตลอดปีใหม่นี้นะครับ